คุ้มค่าคุ้มราคากับ Mazda 2 1.5 Max Elegant ปี 2013 ตัวท็อปสุด มือเดียวป้ายแดงออกห้างครับ สมาชิกครับ ไมล์น้อยมากๆครับ ไมล์เพียง 120,000 กว่ากิโล ย้ำนะครับ ไมล์แท้ๆเลย คันนี้เปิดเงินสดเพียง 189,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียว รอรับรถได้ใน 1 วัน เอกสารครบพร้อมจัดพร้อมโอนให้เรียบร้อยเลย ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะครับ สมาชิกครับผ่อนเบาๆสบายๆ ถูกคุ้มถูกเลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ใครสนใจรถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ รีบมาด่วนๆนะครับ Mazda 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ขับดีขับแรงนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.5 เต็มนะครับ โอ้นะครับ ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะครับ คันนี้ได้สีขาวด้วย สีเดิมๆใสๆประวัติมือเดียวนะครับ ใครสนใจโทรมาด่วนครับ จองเพียง 3,000 บาทนะครับ แล้วก็นัดหมายรับรถได้เลยนะครับ 0885845375 นะครับ